ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ของนายทองสุข พรมอ๊อต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวาปี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง ด้วยความยินดียิ่ง ผู้ขอรับการประเมิน นายทองสุข พรมอ๊อต ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวาปี วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประวัติส่วนตัว นายทองสุข พรมอ๊อต เกิดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ปัจจุบัน อายุ ห้าสิบหก ปี วุฒิการศึกษาสูงสุด กสม.การบริหารการศึกษา ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนบ้านวาปี เป็นหน่วยงานที่จัดการศึกษาภาคบังคับที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน ดำเนินงานที่เน้นความเป็นไทย และยึดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนเป็นที่พึงพอใจของทุกฝ่าย ทั้งด้านการศึกษาระดับประถมวัย และการศึกษาภาคบังคับที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงและเสมอภาค บนพื้นฐานของความเป็นไทย และใส่ใจสิ่งแวดล้อม ให้บริการงานชุมชนและความร่วมมือทุกฝ่าย หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับสมรรถนะของผู้เรียนและสถานการณ์ในปัจจุบัน ปรับหลักสูตรสถานศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นแบบบูรณาการ เพื่อใช้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า และให้ครูดำเนินการจัดการเรียนการสอนแก่ผู้เรียน และโรงเรียนยังได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยให้คณะกรรมการสถานศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมการให้คำปรึกษา เสนอแนวทางพัฒนาที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนท้องถิ่น และบริบทของสถานศึกษา และมีการจัดปรับปรุงกระบวนการบริหาร แผนปฏิบัติการนิเทศ กำกับติดตามเพื่อพัฒนาโรงเรียนให้ได้มาตรฐาน หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนจัดการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนเกิดทักษะกระบวนการคิด มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ กลยุทธ์ และเป้าหมายของการใช้นวัตกรรม ไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างชัดเจน ครูได้รับการอบรมพัฒนาการใช้นวัตกรรม ทั้งนี้ในการบริหารจัดการสถานศึกษานั้น สถานศึกษามีแผนการดำเนินงานที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรม หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนส่งเสริมครูให้ใช้สื่อเทคโนโลยี นวัตกรรมทางการศึกษาในการเรียนรู้ เพื่อจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ส่งเสริมครูให้มีการใช้เทคโนโลยีในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยมีคอมพิวเตอร์ และมี ไวไฟ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ในการค้นหาบทเรียนที่ช่วยในการสอน เพิ่มความหลากหลายในการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หนึ่งจุดห้า การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการวางแผนจัดทำโครงการนิเทศภายในที่ชัดเจน มีการจัดทำเครื่องมือการนิเทศภายในที่สอดคล้องและครบถ้วนกับเป้าหมายโครงการนิเทศ มีการดำเนินงานตามแผนการนิเทศอย่างเป็นระบบ มีการสรุปผลการนิเทศให้ผู้รับการนิเทศรับทราบ และติดตาม เพื่อนำผลไปใช้ในการปรับปรุงการนิเทศต่อไป หนึ่งจุดหก การศึกษา วิเคราะห์ หรือวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพของการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนจัดให้มีการวัดประเมินผล ตามกำหนดในแผนงานประจำปีทุกระดับชั้น และรายงานผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน รายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และรายงานการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาประจำปี ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขตสองทราบทุกปี สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี นายทองสุขพรมออส ได้บริหารจัดการ ดำเนินการวางแผนพัฒนาโรงเรียน จัดองค์กร จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ระบบการประกันคุณภาพภายใน การควบคุมภายใน การบริหารงบประมาณ พัสดุและทรัพย์สิน โดยมีการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีรูปแบบ หรือคู่มือ หรือสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรม ไอ ซี ที และกิจกรรมอื่นๆที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนมีรูปแบบระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และนำรูปแบบนั้นไปใช้กับผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาผู้เรียน สอดคล้องกับปัญหาหรือความต้องการ จำเป็นที่จะต้องดูแลช่วยเหลือผู้เรียน นอกจากนี้ส่งเสริมให้จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการศึกษา โรงเรียนมีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น เพื่อจัดการเรียนการสอนอย่างคุ้มค่า มีการจัดการสอนซ่อมเสริมที่มีความบกพร่องทางการเรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาการจัดการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา นายทองสุขพรมออสได้ศึกษานวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ดำเนินการปรับปรุงอาคารสถานที่ให้มีความสะอาด เรียบร้อย สวยงาม ชุมชนในเขตบริการยังให้การสนับสนุนทั้งแรงกาย แรงใจ และเสียสละกำลังทรัพย์ในการร่วมพัฒนาโรงเรียน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สถานศึกษามีส่วนร่วมกับชุมชนในกิจกรรมต่างๆตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมา โดยเฉพาะกิจกรรมที่เกี่ยวกับการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีและพิธีกรรมทางศาสนา และการส่งเสริมความสามัคคี เช่น ประเพณีวันสำคัญทางศาสนา และวันสำคัญของชาติ ตลอดจนกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่างๆ นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้จัดกิจกรรมการประชุมผู้ปกครอง ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาในแต่ละภาคเรียน เพื่อชี้แจงนโยบายของโรงเรียน และให้ผู้เกี่ยวข้องได้รับทราบ สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนได้พัฒนาแผนงานขององค์กรให้สามารถปฏิบัติเกิดผลจริง วางแผนงานขององค์กรได้อย่างมียุทธศาสตร์ เหมาะสมกับเงื่อนไขข้อจำกัดของผู้เรียน ครู ผู้ร่วมงาน ชุมชน ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม สอดคล้องกับนโยบาย แนวทาง เป้าหมายของการพัฒนา เมื่อนำไปปฏิบัติจะเกิดผลต่อการพัฒนาอย่างแท้จริง มีกิจกรรมสำคัญที่นำไปสู่การปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพสูง มีความคุ้มค่าและเกิดผลอย่างแท้จริง ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายทองสุขพรมออสได้ปฏิบัติกิจกรรมทางวิชาการเกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพ การบริหารการศึกษา เข้าร่วมเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ ด้วยการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาวิชาชีพ ได้เป็นผู้ริเริ่ม ผู้ร่วมงาน ผู้ร่วมจัดงานหรือกิจกรรม รวมทั้งการเป็นผู้นำเสนอผลงาน และเผยแพร่ผลงานขององค์กร เพื่อให้สมาชิกยอมรับ และเห็นคุณประโยชน์ของผู้บริหารที่มีต่อการพัฒนาองค์กร ตลอดจนการนำองค์กรให้เป็นที่ยอมรับของสังคมโดยส่วนรวม ห้าจุดสอง การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา นายทองสุข พรมอ๊อต มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้ร่วมงานให้สามารถปฏิบัติงานได้เต็มตามศักยภาพ รวมทั้งหาวิธีการพัฒนาผู้ร่วมงาน โดยการศึกษาจุดเด่น จุดด้อยของผู้ร่วมงาน กำหนดจุดพัฒนาของแต่ละคน และเลือกใช้วิธีการที่เหมาะสมกับการพัฒนาด้านนั้นๆ แล้วใช้เทคนิคการบริหารและการนิเทศภายใน ให้ผู้ร่วมงานได้ลงมือปฏิบัติจริง และลงมือปฏิบัติ จนเป็นผลให้เกิดศักยภาพกับผู้ร่วมงาน เพิ่มพูนพัฒนาก้าวหน้านำไปสู่การเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ และยังได้นำสถานศึกษาเข้าร่วมปฏิบัติกิจกรรม ตามโครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ตามแนวทางการดำเนินงานของโรงเรียนวิถีพุทธ ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องที่หนึ่ง การพัฒนาตามนโยบาย เก้า จุดเน้น ก้าวสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี และ Active Learning เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านวาปี วิธีการดำเนินการให้บรรลุผลประกอบด้วย หก ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ประชุมวางแผนเตรียมการ ขั้นตอนที่สอง ตรวจทานข้อมูลให้ชัด ขั้นตอนที่สาม ปฏิบัติการ ขั้นตอนที่สี่ ติดตามตรวจสอบและประเมินผล ขั้นตอนที่ห้า ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี ขั้นตอนที่หก พัฒนาและปรับปรุง ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ หนึ่ง โรงเรียนบ้านวาปี สามารถดำเนินงานตามนโยบาย เก้า จุดเน้นก้าวสู่ความเป็นเลิศ ร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สอง บุคลากรโรงเรียนบ้านวาปี สามารถดำเนินการตามนโยบาย เก้า จุดเน้นก้าวสู่ความเป็นเลิศ ร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สาม นักเรียนโรงเรียนบ้านวาปี สามารถดำเนินการตามนโยบาย เก้า จุดเน้นก้าวสู่ความเป็นเลิศ ร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เชิงคุณภาพ สามารถพัฒนาสถานศึกษา บุคลากร และนักเรียน ตามนโยบาย เก้า จุดเน้นก้าวสู่ความเป็นเลิศ ให้คุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น และมีการพัฒนามากขึ้น ประเด็นท้าทายเรื่องที่สอง การนิเทศภายในโดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี และ Active Learning เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านวาปี เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้มีการระบาดรุนแรงทั่วประเทศ ส่งผลต่อระบบการจัดการศึกษา ทำให้สถานศึกษา ครู นักเรียน ไม่สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ตามปกติ นายทองสุข พรมอ๊อต จึงกำหนดให้มีการนิเทศติดตาม การจัดการเรียนการสอน เพื่อการบริหารจัดการและดำเนินการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษาแบบออนไลน์ ตลอดจนผลดำเนินงาน รวมทั้งปัญหาและอุปสรรคของโรงเรียน โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา และคณะครูภายในโรงเรียน เป็นผู้นิเทศ โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี และ Active Learning เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านวาปี ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง การบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น และมีการพัฒนาที่มากขึ้น ขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกท่าน